วันนี้เสนอตอน ตู่ เรียน ศึกษา อ่าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีน รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำศัพท์ วลี สำนวนและประโยคที่น่ารู้เกี่ยวกับงานด้านบริการครับ และคำศัพท์ที่เราจะเรียนรู้กันในตอนนี้ก็คือคำว่า ตู่ครับ แปลว่า เรียน ศึกษา อ่าน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำศัพท์คำว่าตูค่ะ ตูเป็นคำกริยาแปลว่า เรียน ศึกษา อ่าน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่ามีวลีอะไรบ้าง ตูเหยียนจิวเซิงแปลว่าเรียนระดับบัณฑิตศึกษา ตูชั่วชื่อแปลว่าเรียนระดับปริญญาโท ตูโป๋ชื่อแปลว่าเรียนระดับปริญญาเอกค่ะ
หลังจากที่ฟังเราซื้อหนูนาแนะนำคำศัพท์และวลีกันไปแล้ว เราไปดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันครับ
我想去中国读硕士，请您介绍一下，您想学什么专业呢？经济管理学。在中国，哪所是重点大学呢？清华大学。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในประโยคต่างๆได้อีกครับในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์
เดี๋ยวเรามาดูประโยคกันนะคะ หากเราจะพูดว่าในประเทศจีนหลังจบมหาวิทยาลัยแล้ว หากเรียนต่ออีกสองปีจะเป็นการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาหรือปริญญาโทค่ะ เราจะพูดว่า在中国大学毕业后再读两年就是研究生ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ在中国大学毕业后再读两年就是研究生หากเราจะพูดว่าฉันอยากไปเรียนปริญญาเอกที่ประเทศเกาหลี เราจะพูดว่า我想去韩国读博士ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ我想去韩国读博士
และช่วงสุดท้ายของรายการผมไม่ลืมที่จะนำคำคมข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
上当不是别人太狡猾，而是自己太贪。是因为自己才会上当ที่ถูกหลอกไม่ใช่เพราะเขาเหลี่ยมจัด แต่เพราะเราโลภจึงถูกหลอกค่ะ
ก่อนจบรายการอย่าลืมไปฟังบทสนทนาในสถานการณ์จำลองเพื่อทบทวนกันอีกรอบนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
我想去中国读硕士，请您介绍一下，您想学什么专业呢？经济管理学。在中国，哪所是重点大学呢？清华大学。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ สิ่งใดๆไม่สำคัญเท่าฉัน มีเธอ